เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกม Amnesia - The Dark Descen กับผม Sparkzestgamer นะฮะ ก็มาต่อจากที่แคสค้างไว้ชาติกว่าครั้งที่แล้วนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรไปแล้วบ้างอะนะ ก็พอจำได้นิดหน่อยนะ อย่างแรกก็ น่าจะต้องลงมาข้างล่างหรือเปล่า ใช่ต้องลงมาข้างล่าง นี่มาเจาะเอาอันนี้นะฮะ เอา กดใช้ยังไงนะ โอเค แล้วก็ เอากดผิด อันนี้ใช้จอยเล่นนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เอ้ย ไม่ใช่เด้ นี่ กดใช้กดอะไรแล้ววะ นี่ เสร็จแล้วก็ เลือกเป็นอันนี้ เฮ้ย เดี๋ยวหมดก่อน โอเค เราจะมาทำระเบิดกันนะครับ เป็นระเบิดหิน ที่เก่านะ ที่เรา เก็บดิ ทำไมภาพมันสั่นๆอย่างนี้วะ มีอีกไหม มีอะไรอีกไหม โอเค อันนี้อีกอันนึง เฮ้ย เสียวเว้ย เสียงเหี้ยอะไรนักหนาวเนี่ย อันนี้มาเจาะ กดผิดตลอดเลย ใช้จอยเลยไม่ค่อยถนัดนะ เพิ่งหัดใช้ไปเมื่อกี้ โอเค วางไว้ สถานะ สมองของเราเป็นยังไงบ้าง อยู่ในระดับ ช็อกเหรอ อยู่ถึงระดับช็อก ออกไงเนี่ย โอเค ภาพก็เบลอๆนะ แล้วเก็บของไม่ได้ เอาเก็บได้แล้ว pick up เรียบร้อย แล้วมันสั่นๆวะเนี่ย กดวิ่งกดอะไรแล้ว อ๋อ กดไอ้ LT ภาพก็สั่นๆจังเลย โอเค เฮ้ย มาถูกทางเหรอวะเนี่ย ไอ้ทางที่หินถล่มอยู่ไหนละ อ๋อ มาทางนี้ โอเค วิ่งไปเลย อย่าไปกลัวนะ อย่าไปกลัว โง่อยู่ตั้งนานนะ นี่ ตรงนี้ กด นี่ เอาออกมาใช้เลย กด โอเค วาง กดอะไรแล้ววะ non object เอ้า ไอสัตว์ วางดิ เอ้า อ๋อ cannot เหี้ยอะไรวะเนี่ย ก็วางนี้ไม่ใช่เหรอ เอ้า What the fuck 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 วางไงวะ ใช้เมาส์แม่งเลย สัตว์ไม่ไหวละ ครับ กะจะใช้จอยสักหน่อยแต่ต้องมาใช้เมาส์ cannot อ๋อ ต้องเอาไอ้เหี้ยนี่ออก ไอ้สัตว์ กูก็งง งงไปดิ not object item เหี้ยอะไรวะ อ้าว ไอสัตว์ทีงี้วางได้ เขาบอกว่า ห้ามอยู่ใกล้ๆเหรอ มันต้องจุดชนวนใช่ไหม นี่ เอาไปเลยกูให้ เอาปาไงแล้ววะ เอาเหี้ยไม่เกิดเหี้ยอะไรเลย กระตุ้น กระตุ้น ต้องกระตุ้นสักหน่อย ข่วย เอา ไอ้สัตว์ กดปาไงแล้ววะ อ๋อ โอเค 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 วิ่ง โอเค วิ่ง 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 หน้าสั่น หน้าสั่นเลยสัตว์ คบเพลิงกูก็ไม่มี หน้าสั่น ตรงนี้จุดอะไรได้บ้างวะ เดินไปตามความมืดนะฮะ มีอะไรเก็บบ้าง พีก เก็บอันนี้ไว้ คานต่ำไว้ ต่ำไว้ ต่ำไว้ คานต่ำไว้ เราไม่รู้นะว่าข้างหน้ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวจุดได้ จุดเลย เพื่อความสว่างนะ โอเค ตอนนี้เราไม่มี น้ำมันนะ โอเค อ้าว มันขึ้นมาแค่นี้ โอ้ ตรงนี้จุดได้ ตรงนี้จุดได้ จุดไปก่อน มีเยอะยิ่งใช้เยอะ นั่นใครอยู่นั้นบอกว่าวะนะ ไอสัตว์ เสียว เสียว อ๋อ กล่อง กูก็นึกว่าอะไร แถวนี้ โอเค เก็บเลยครับ ของจำเป็น ของจำเป็น เฮ้ย เดี๋ยว นี่ ไม่ได้เดะ ไม่เนียนครับ ไม่เนียน ไม่เนียนครับ ไม่เนียน โอเค ได้ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าน้ำมันมาแล้วนะฮะ จังหวะนี้ นี่ห้องอะไรวะ เดี๋ยวทีหลัง สำรวจ สำรวจ เก็บ อันนี้จุดไว้ จุดไว้ จุด โอเค นี่แมงวันอะไรเยอะแยะไปหมดเลย มีอะไรให้เก็บอีกไหมเราเป็นนักสำรวจ อะไรมันชอบมาซ่อนอยู่แถวๆนี้นะ ของเกมมันชอบมาหลอกเรา ตรงนี้จุดไว้หน่อยดีกว่า จะได้มันแบบ เผื่อห้องนี้อาจจะใช้นะ เพราะว่า ห้องใหญ่อย่างนี้น่าจะต้องใช้ มาดูกันเลยห้องนี้มีอะไร โอ้ น่า ของซ่อนไว้เยอะนะ โอ้โหมองไม่เห็นเลยทีเดียว ตรงนี้มีมีด เด็ดเคเก็บมีดได้ด้วย เอาทำอะไรวะ เอาวางไว้ที่โต๊ะก่อนแล้วกัน โอเค ไปห้องต่อไป อันนี้ เปิดเฮ้ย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 เฮียเฮียเฮีย หนีหนีสิครับรออะไรหนีสิครับรออะไร เฮ้ย โนกูดเฮียอะไรวะ ใครโดนเฉือนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรวะ เฮียอะไรวะ รีบหนีดิโกยโกยสิครับรออะไร โกยโกยโกยเฮียนี่อะไรวะ เฮียนี่อะไรเฮียนี่คืออะไร มันคืออะไรใช้ได้ปะเนี่ยใช้ได้ปะเนี่ยใช้ได้ปะเนี่ยเฮ้ยหมอบก่อนหมอบก่อน มึงอย่านะเว้ยประตูไม่ได้ปิด มึงอย่านะเว้ย เฮ้ย ไอสัตว์เปิดมาปุ๊บกูเจอมึงเลย ชิบหายละ ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน โอ้ย มันจะมาปะเนี่ย เสียงยังไม่หาย เสียงยังไม่หาย เสียงยังไม่หายไอ้สัตว์ ทำไงดีวะ เฮ้ย หรือว่าต้องไปห้องอื่นวะ ไอใบหาอะไรตรงนั้นก็ไม่ได้อ่านไอสัตว์ ชะโงกดิชะโงกชะโงก ชะโงกดิชะโงกดิ ชะโงกดิ เฮ้ยอย่าขยับไอ้เหี้ยเดี๋ยวเสียงดัง หลอนเก็บเก็บเก็บ เก็บไว้เก็บไว้ โอเค เราทำอะไรต่อ จะออกไปข้างนอกไหม หมอบตามไว้หมอบตามไว้ ไปแล้วยังไปยัง ไปแล้วยัง น่ากลัวไอสัตว์ ไม่น่าไปเปิดห้องเหี้ยอะไรนั่นเลย โอ้โห หัวใจแทบวาย มันอยู่ปะเนี่ย จุดไฟหน่อย ห้องนั้นเข้าไม่ได้ เฮ้ย มันออกมาแล้วนี่หว่าลืมไปไอ้สัตว์ ชิบหายแล้ว ปิดประตูห้องให้มันดีกว่า ปิดไปแล้ว เฮ้ยลองโล่งใจหน่อย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นก็หมดทำไงดีวะ ว่าแต่มันไปไหนแล้ววะเนี่ย มันยังอยู่อยู่เปล่าวะ เสียงไหม เสียงเปิดอีกรอบ เสียงเปิดอีกรอบดีเปล่าวะ ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว เหมือนจะไม่อยู่แล้ว ปิดประตูปิดประตู มีเหี้ยอะไรให้เก็บบ้าง ไอ้นี่ โหเยอะแยะเลย เฮ็ดแค่เก็บไงวะเนี่ย โหลดขึ้นกล่อง เก็บ น้ำมันจะหมดชิบหายละ รีบหารีบไปดีกว่า เดี๋ยวแม่งกลับมาอีก โอเค เสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ย เสียวเว้ยไม่ใช่ไม่เสียว นี่ ตรงนี้ไม่ต้องจุดหรอก โอเค แล้วมันจะไปไหนได้วะ แถวนี้ไม่มีอะไรให้เก็บแล้ว ตรงนี้ต้องทำอะไรปะเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเทียนหมดไอ้เดี๋ยวไอ้นี่หมด มีอยู่แค่กระปุกเดียวอีกไอ้สัตว์เอ้ย เอ้ย ไอ้นี่ต้องทำอะไรแบบวะเนี่ย อ้าวไอ้สัตว์ what cannot อันนี้ใช้กับอะไรได้บ้างอะเธอ มันผสมกันหรือเปล่าเอ้ยไอ้เหี้ยขึ้นเหี้ยแล้วนะ ผสมกันหรือเปล่า โอเคต่อเลย ก็ ยืนโง่อยู่ตั้งนานนะฮะต้องวิ่งกลับไปที่ห้องโถงกลางนะที่มีบ่อน้ำมาจำได้ป่ะครับ แต่ปัญหาคือไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้โห no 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 มึงอย่ามามึงอย่ามามึงไม่ไอสัตว์ไม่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 มึง อย่ากดดันกูอย่างนี้สิ กูเข้าห้องนี้กูต้องเข้าห้องนี้ โอเคหาอะไรมากั้นหาอะไรมากั้นหาอะไรมากั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอสัตว์เต็มหน้ากูเลย หน้าสั่นไอสัตว์ สองกล่องจะไหวป่าวะ แรงผีนะไม่ใช่แรงควายไอสัตว์ เอานี่มาตั้งก็ได้เสริมน้ำหนัก เสริมน้ำหนักเสริมน้ำหนักกันไว้กันไว้ ไอ้เหี้ย กูต้องเจอมึงอีกแล้ววะ ก็คือต้องมาขออธิบายก่อนเลยนะฮะ เมื่อกี้ต้องเอาไอ้เหี้ยโน้ตที่เก็บได้พร้อมกับไอ้ เหี้ยสองอันเนี้ย ไปแปลใน Google Translate นะถึงจะรู้ว่ามันเอาไปใช้อะไรโง่ตั้งนานกับไอ้เหี้ยเฟืองตรงนั้นนะฮะ ก็คือมันเอาไปใช้กับลิฟต์นะฮะ ยามลิฟต์พังอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไปยังวะ เฮ้ย เฮ้ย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 ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์ทำไงดีวะ เฮ้ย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 มึงยังไงอ้วงเยอะเฮ้ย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 ไอสัตว์ ไม่นะไม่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  นี่นี่นี่กูรอดกูรอดมึงเห็นไหมว่ากูรอดมึงเห็นไหมว่ากูรอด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  อย่าตามมานะอย่าตามมานะไอ้เหี้ย อย่าตามมานะ ปิดประตูห้องชึบเฮ้ยปิดปิดดิเฮ้ย หลบหลบหลบ ไอ้เหี้ย อีกแล้วเหรอวะ เดินไปจ้าเอ๋แม่งเฉยเลย อย่านะอย่า อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย มันไปยังวะ ไปยังวะ เงียบข้างนอกเงียบวะ ข้างนอกเงียบอะ มีใครอยู่ข้างนอกเปล่าวะ ฮัลโหล มันปาของไม่ได้เหรอวะ อ๋อปาได้นี่ว่าเย็ดแค่ ลุงกูน่าจะปามีดใส่แม่งไปตั้งแต่เมื่อกี้ มาดิมาดิมึงเจอกระสอบกูอะเฮ้ยไม่เอากระสอบน่าจะไม่แรงเอาลังดีกว่า ไงวะ เปิดดิเปิดดิ ยังอยู่ปะวะ ลังเหล็กน่าจะ damage แรง ออกมาลังเหล็กน่าจะ damage แรง มึงอยู่ไหม กูถืออาวุธมาแล้วไอ้สัส ยังไงวะมึงอย่ามาจ้าเอ๋กูมุมคอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์ตกใจ ตกใจเสียงกล่อง มึงอยู่ไหมจ้าแม่สาวน้อย ฮัลโหลแม่สาวน้อย ฮัลโหล ยังอยู่ไหมจ้า ยังอยู่ไหมเธอเธออยู่ไหมไม่อยู่เย็ดเข้ เย็ดเข้ไม่อยู่ กูหยิบมีดแล้ววิ่งไปดีกว่ามีดกูอยู่ไหนวะ มีดหายไอสัตว์ มีดค่อยอยู่หน้า กรรไกรแล้วกัน กรรไกรน่าใช้ได้ แต่มีดกูคาใจกับมีดมากกว่าวะ อะไรกรรไกรก็แทงได้เหมือนกัน โอเค เราต้องเดินไปอย่างเงียบๆนะย่องไป ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย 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 อยู่ไหมอยู่ไหมจ๊ะ อยู่ไหมจ๊ะ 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 เธอยังอยู่ไหม ไม่ใช่มึงวาร์ปกลับมาที่เดิมนะไอ้สัตว์ ยังอยู่ไหมจ๊ะ อยู่ไหมจ๊ะไม่อยู่เย็ดเคไม่อยู่โอเคโอเค ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่แต่เรายังอย่าเพิ่งวางใจวางกันไกลนะฮะ ของจองดีนะไอสัตว์ เฮ้ยอย่าสั่นอย่าสั่นมึงอย่าสั่น นิ่งๆไว้ มึงกันไกลมึงจะสั่นหามึงเหรอ มีเซ็นเซอร์ไอสัตว์ วางกันไกล วางกันไกล แบ็คแบ็ค ไปห้องโถง เฮียรอดได้ไงวะ สัตว์เอ้ย มีเฮียอะไรให้เก็บแถวนี้แบบวะเผื่อมันขึ้นมาห้องบน
Don't forget your bag, Daniel.
I won't, Herbert.
There is no shame in using a parasol in the desert. As it happens, it's imperative to your survival.
But it looks ridiculous.
The shame will hurt much less than dying, I assure you.
เฮียอะไรวะเนี่ย มีตัวอะไรมากระเด้ากันตรงนี้ด้วยเย็ดแค่ ช่างแม่งเหอะ มึงจะไม่โผล่มาหากูใช่ไหม บอกกูที บอกกูหน่อย มึงจะไม่มาจะเอกกูตรงนี้ใช่ไหม มึงจะไม่หลบอยู่มุมซอกๆเฮียอะไรแถวนี้ใช่ไหม บอกกูเถอะ กลัว ไอสัตว์เมื่อกี้เอากูซ่าหน้าสั่นเลยเฮีย โอเคได้เวลามาใช้แล้วใช้ไงอะ No do not work ชุบ no no โอ้ไอสัตว์ในที่สุดกูเจอสิ่งต้องสงสัยนะเพราะลมมันพัดมา แม่งสายไปสายมาไอสัตว์อ้าวอ้าว
Oh, thank God, there it is.
อ้าวไอสัตว์
I guess it is a good place to hide it then.
อะไร วะน่ะ กุญแจ เหรอ ใช่แล้วน่ะ กุญแจ กูได้แล้วใช่ไหม สัตว์กูก็โง่จึงนอนเหี้ยหาห้องนู้น สุดท้ายแม่งอยู่ห้องที่กูโดนซอมบี้ไอผีปัญญาอ่อนนั่นตีนี่เอง ไอการที่อ่านอังกฤษไม่ออกนี่มันเป็นปัญหาจริงๆนะเว้ย มันทำให้เข้าใจอะไรผิดไปหมดเลยอะ แม่ง ในที่สุดกูไปเปิดห้องปัญญาอ่อนนั้นได้แล้วใช่ไหม ลุยรอดลุยรอด เราไม่มีความว่ากลัวอย่างนี้ เน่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  เปิดได้สักที ไอสัตว์ เฮ้ย เปิดมาแล้ว โอ้โหห้องปัญญาอ่อนเลยวะเนี่ย หาของเก็บปั๊บ ฟลุป
5th of July, 1839. Today I went to the university looking for answers. I was able to sneak into Herbert's office and pick up an address book along with some relevant textbooks. Professor Taylor at the Faculty of History was very helpful, and I managed to approach the subject of the orbs.
ไม่ต้องสงสัย อะไรกูเงียบกูแปลไม่ ออก
The most interesting aspect was the prevalent trace they had left in our culture. The mythic orbs may, in fact, have inspired the Globus Cruciger, which so many royal regalia holds to this day. In ancient times, the orbs were held by priests as a symbol of the sun and its power. As I was leaving, I overheard a disturbing conversation. Sir William Smith, the geologist, was killed last night. Less than a fortnight had passed since I'd asked for his expertise. I know it's silly, but I can't help feeling responsible somehow.
มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องใครฆ่าใครหรือเปล่า เชี่ยอะไรวะเนี่ยไม่จุดก่อนเว้ย อะไรวะเนี่ยเยอะไปหมดเลย ชุบไม่มีอะไรกูเก็บ กูว่าห้องนี้ไม่มีผีหรอก มันล็อกอยู่นี่ เนาะ ปลอบใจตัวเองไอสัตว์เผื่อมี ลงมาข้างล่างก่อนแล้วกันหรือห้องนี้ก่อน ไม่ใช่เปิดมาเจอเฮี้ยนั้นหลบอยู่เหมือนเดิมไอ้สัตว์ กูจะหัวเราะเป็นภาษา พม่าอะไรสัตว์ อันนี้เดี๋ยวค่อยเก็บ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงอันนี้กล่องแล้ว เย็ดเค แล้วทำไมกูหลอนวะ เก็บเก็บทำไมต้องหมอบเก็บด้วยวะ อายไม่เข้าใจ โอเคมาอ่านกันเลย
14th of July, 1839. I've read every book I can find on the subject. While rich in legend and hearsay, my knowledge is lack for the insight I crave. I've sent letters to many in Herbert's address book and received answers of varying importance. Today, I got one which differed greatly from the others. From a baron in Prussia. He said nothing about the quaint stories of priests in underground temples. He didn't even mention them. He simply wrote, "I know. I can protect you. Come to Brennenburg Castle. Signed, Alexander." What am I to make of this? Protect me from what? Is someone after me? I looked up Brennenburg and traced it to the Prussian woods near the Baltic Sea. While being the least informative letter I've received, it causes me greatest distress and interest. As I write, my thoughts are drawn to my nightmares in which a most disturbing sound calls to me. A sound defying description. A voice from the void. The last few weeks have been awful, with so many sleepless nights dreading a repeat of those horrid dreams. Tomorrow, I shall visit my physician, Dr. Tate, in hope that he can provide me with sedatives to help me sleep.
ที่อืมนี่ไม่ใช่ไม่ได้รู้เรื่องนะ อืมนี่อืมเฉยๆเหมือนจะ ตกใจสัตว์ เราต้องไปหา ไอ้นี่อีกอันไอ้เฮี้ยนี่ขึ้นมาอีกแล้วไอ้นี่อีกอันนึง ว่าแต่อยู่ไหนเอ่ย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม นี่ไงนี่ไงนี่อะไรไม่รู้ อะไรวะ คันโยก มันคืออะไรเพื่อน เฮ้ยข้างในมีอะไรบ้างวะ ฮัลโหล นี่คืออะไรเฮ้ย ทำอะไรวะ ไม่รู้ไปอ่านนู้นก่อนแล้วกัน ครัวเยอะแยะเลย หัวใจมึงนี่มึงแค่ปวดหัวจริงเหรอไอสัตว์ โอ้โห มาห้องนี้มาทำไมวะ เอานี่ยัดเข้าไปก่อนแล้วกัน เอา โอเคยัดเข้าไปแล้ว เอาเผลอกดใส่เฉย โอเค What ใส่เข้าไป ทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเอา ฝากไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาเอาคืนแน่ ต่อไปมาอ่านไอ้ใบตรงนี้แล้วกัน
17th of July, 1839. How has this escaped me? They're all dead. Limbs scattered, heads split down the middle, their skin flayed as if boiled. I feel like I'm falling into myself. What's happening? Sir William Smith, Professor Taylor, now Dr. Tate. Is it following me? How can it not be? It's the damn thing I brought from Africa. Something is after me. I have no choice but to trust the Baron. He better know what he claims. If he is wrong, I suspect he'll regret it as well.
อืม อืม โอเค ไม่รู้อะไร แปลไม่รู้เรื่อง ลองตักถ่านมาดิ เหมือนจะต้องตักถ่านไปใส่เครื่องปัญญาอ่อนนั้นเปล่า ชึบ เฮ้ยชึบ อ่ะอ่ะอ่ะ อ้าว มึงจะหลอนหาพระแสงเลเซอร์อะไรมึงเนี่ย เฮ้ยชึบ ขุดมันขึ้นมา ถุยไอ้สัตว์ แล้วมันจะทำไงเนี่ย ไอ้เหี้ยนั่นไม่มาหามึงหรอก จะเอาอันนี้ไปยังไงดีอะ นี่มันคืออะไร เฮ้ยจุ๊บ หยิบมันขึ้นมา ยัดแม่งลงไปเลยดีไหม เฮ้ยจุ๊บ โอ้ยสัตว์ ตัวนี้มันคืออะไรอะ คราบดำๆ กองพวกนี้มันหินหรือว่าอะไร หิน โอเค อ้าว อ้าว มีน้ำมัน บนนี้คืออะไร มีแต่ไอ้เหี้ยนี่ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย อันนี้คืออะไรเอ่ย โอ้ยเอาไปทำต่อ part หน้าแล้วกัน งั้นจบ part กันดื้อๆอย่างนี้เลยกัน โอเค ก็ขอจบ Amnesia The Dark Descent part ที่ part ที่อะไรวะ part ที่ 6 ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะ แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าว่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง เจอกันใหม่ part หน้านะครับ See you again next part ครับผม